นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าคนจริงนะ คนจริงต้องแบบนี้เลยเปิดตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เริ่มเกมก็กุ๊กกุ๊กเลย เดี๋ยวรู้เลยว่าใครกุ๊กกุ๊ก เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นกับคนดูนะครับ ก็หยิบเป็นเทนนะ ฝั่งตรงข้ามก็คู่กลางเอาเรื่องเลย เป็นคิกซิกลิเลน่านะครับ ฮีโร่ฝั่งเขากับฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างสูสีนะ ทีรี่เนี่ยถึงจะยืนชนกับแวนได้แต่ก็ patch นี้เนี่ยผมมองว่าแวนโคตรโกงเลยนะครับ จะสังเกตเห็น rank กอเนี่ยแบนแวนกันค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่ามันมีไอเทมแค่ชิ้นสองชิ้นก็แรงแล้วอะ่ะ แล้วก็ late game ไม่ได้ drop ด้วยนะครับ late game เนี่ยแรงมาก ธรรมดาของฮีโร่ที่แรงต้นเกมเนี่ย ช่วง late game จะ drop ลงนะครับ แต่กับวอลไฮไม่ใช่นะ late ก็ยังแรงนะครับ เจอฮีโร่ที่ล้วงเยอะๆเนี่ย เช่นอ้อยนาคอสออกรองเท้าก่อนแล้วก็ดาบฟ้าเนี่ยยืนฟรีได้สบายเลย damage สองชิ้นก็เพียงพอแล้วนะครับ patch นี้ สามสิบวิมังกรเกิดนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบหาเวลสี่นะ เพื่อจะไปใส่ไอทีรี่นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้นี่มันโฟกัสผมยับเลย แลกทุกอย่างเพื่อเอาเทนนะ หา map ไปนะครับ จังหวะนี้คิวเลนแหลมนะ ก็เลยไถมานะครับ แต่ว่า damage ขาดไปนิดนึง แต่ว่าคิวเลนเนี่ยมันหิวคิกซี่นะ จะเข้ามาเก็บคิกซี่นะครับ ก็โดนไปนะ fight นี้เนี่ยแลกผมไปคนเดียวนะครับ ได้ mage กับป่าฝั่งเขามานะ เกมนี้ไอเทม roam ผมเลือกเป็นเปิด map นะครับ มีคนถามว่าทำไม patch นี้เนี่ยเลือกที่จะเปิด map มาแก้คลิกซิกมากกว่าไอเทมล้างนะ เหตุผลแรกเลยก็คือไอเทมล้างเนี่ย cooldown นานเกินไปนะครับ และเหตุผลที่สองเนี่ยเปิด map ใน patch นี้เนี่ยมัน slow ความเร็วเคลื่อนที่นะ บางทีเนี่ยมันคัด fight ได้เลยนะครับ สามารถคัดคลิกซิกได้ก่อนที่เขาจะรวบซะอีกนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรอให้เขามารวบแล้วกดล้างนะครับ บางทีเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่เสี่ยงจังหวะที่เรากดล้างช้าด้วย เปิด map patch นี้มันใช้ได้บ่อยด้วยนะครับ ก็คุ้มค่ามากกว่านะ จังหวะนี้เนี่ยฝั่งเราเอามังกรมาได้นะ แล้วก็ได้คลิกซิกฝั่งเขามานะครับ ตรงนี้มีคิวเดนกับลิเลียนานะหูแล้วแรงมากครับลิเลีย fight นี้ไม่คุ้มนะครับ ถึงนาคอสจะได้ object เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ฟาร์มนะ และพอผมตายมันพิมพ์มาอีกแล้วครับทีรี่ เดี๋ยวรู้เลยเกมนี้ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่ถึงสิบนาทีนะครับ มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป ฝั่ง ออฟเลน โอเมนหายนะครับ แล้วมาโผล่ตรงกลางนะโอเมน อย่างนี้รอดยากเลยครับ เจ็บมากนะ แต่ว่าเราได้แค่นี้นะครับ แครี่ฝั่งเราค่อนข้างเป็นงานเลยนะ ถ้าเคลียร์เลนฝั่งตัวเองเสร็จเนี่ย เท่ากับว่าที่เลนเราเนี่ยไม่มีอะไรละ ก็มา gank เพื่อนนะครับ อันนี้เป็น carry ที่รู้งานนะ โอ้โห แล้วลงผมทุก skill เลยนะครับ passive เด้งไม่ทัน fight นี้ก็เหมือนจะเสียเปรียบนะ แต่ว่า เมจเราเข้าสวยมากครับ เพราะว่าฉี่ก็ผลักว่าวไปแล้วนะ จังหวะแรก เหมือนจะไม่ได้แต่ว่าได้เฉยเลย ก็ยอมแลกป้อมบนไปนะ ตอนนี้สกอร์ไม่ห่างมากนะครับ การเงินก็ค่อนข้างสูสี ฝั่งเขาก็พยายาม save นะ เพราะว่าโดยรวมฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ย late game มากกว่าฝั่งเรานะ และจังหวะนี้ทีรี่แหลมนะ ผมก็เลยตัดสินใจ flick เอานะครับ แต่ว่าไม่มีเพื่อนเติมนะ ตรงนี้ เสียดายมากนะ ดูจาก minimap เนี่ยเหมือนเพื่อนอยู่ใกล้นะครับ ก็เสีย flick ฟรีไป ตอนนี้ได้ item เปิด map แล้วนะครับ แล้วก็โซนแอลขวานะ แล้วคลิกสิเข้ามามุมนี้อย่างนี้รอดยากครับ ได้คลิกสิกมานะครับ ชี้ผักสวยครับ ไฟนี้ฝั่งเราคุ้มมากนะ มีโอกาสที่จะได้ป้อมกลางค่อนข้างสูงนะครับ ได้แครี่กับป่าฝั่งเขามาด้วยนะ ตอนนี้ทีรี่เลิกพิมพ์แล้วครับ เกมตาม เกมตามก็ไม่พิมพ์แล้วนะ ได้แค่นี้นะครับ เซตใหม่นะ นาคอสเอาดาเซเยอร์ เท่านี้เกมก็กลับมานำแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยมันมีจุดพลิกผันอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าก่อนนะ มองว่า ซี ซี ฝั่งเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เน้นรับตีนไปเลย ผมจะรอให้คลิกสิกกับลิเลียเนี่ย skill ไปก่อนนะ แล้วค่อยไถนะ เพื่อที่จะกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill ขัดเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเน้นเล่นกับแวนแล้วนะ เดินสามนะครับ แครี่โลเมด ยกไม่โดนเสียดายนะ ถ้ายกโดนโอเมนนี่มีโอกาสตายสูงมาก ซีซีฝั่งเราแน่นมากนะครับ โซนมังกรนะ ฝั่งเขาอยู่เลนล่างสามตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยจะมาดักนะ แต่ว่าคิกซิกเนี่ยดักรอเราอยู่แล้วนะครับ โชคดีที่ ulti สวนไปได้นะ fight นี้สวยเฉยเลยนะครับ ลงทุก skill มาที่โลมแบบนี้รอดยากครับ ไม่รู้ว่ากดแค้นอะไรผมนะ แค่มีชื่อโฟเยสนี่กะเอาถึงตายเลย และเกมนี้เพียงเจ็ดนาทีนะครับ เราสามารถขึ้นบ้านเขาได้นะ ได้ป้อมกลางก็ต้องถอยแล้วนะครับ เพราะว่า passive ไม่มีนะ passive เทนเนี่ยเป็นอะไรที่เวอร์มากนะครับ เด้งเลือดได้เวอร์มาก ต้องรอมี passive นะครับ ถึงจะสวนได้เหมือน fight เมื่อกี้นะ อีก ยี่สิบห้า วิจะเป็น Dark Slayer แปด นาทีนะครับ Dark ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปล่อยล้างเลนได้นะ ก็ย้ำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ มังกรเนี่ยช่วง แปด นาทีจะสำคัญนะ เพราะว่าทำให้ฟาร์มเร็วแล้วก็ทำเลนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่า แปด นาทีแล้วเนี่ย จะเน้นไปที่ Dark Slayer นะ เพราะว่าสามารถล้างเลนได้แล้วก็มีประโยชน์มากกว่านะ จังหวะนี้เนี่ยฉีดักสวยนะครับ ผลักสองเลยนะ เปิด map ไล่เลยนะครับ flick ulti ไม่ถึงนะลิเลียน่ารอดไป พีรี่เสีย flicker นะครับ อ้าว แล้วเหลือตัวปากดีแค่ตัวเดียว ก็โดนไปนะครับ โดนปิดหน้าปิดหลังเลยนะ กลับมาเอา Dark Slayer ต่อนะครับ เอาชัวร์นะเกมนี้ พีรี่นี่ไม่กล้าพิมพ์แล้วนะครับ สกอร์นำแป้นทำงานนะ สกอร์ตามแป้นพังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝั่งเราปล่อย Dark Slayer ที่เลนบนนะ ก็เล่นกลางล่างได้นะครับ เลนบนก็ให้ Dark Slayer ดันไปนะ จังหวะนี้เนี่ยโดนคลิกซิก ulti เปิด map นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าฝั่งเขาจะเล่นนะ ก็เปิด map สวนไปเลยนะครับ แล้ว ulti โดนสี่ตัวหูย สั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังจบเลยครับเกมนี้ และทุกคนเห็นอะไรไหมครับ สกอร์ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ เรา assist ยี่สิบเอ็ด ตัวเลยนะครับ เท่ากับว่า team fight ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ได้เป็นเหรียญทองแท้งนะครับ เกมนี้ทำได้ค่อนข้างเวอร์นะ damage ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ teamfight หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้น้องต้น สิบ บาทก็โดนไปนะครับ แล้วเป็นทีรี่ระดับประเทศด้วยนะ หน้าตบเกียนแตกจริงๆเลยนะครับ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเจอรุ่นใหญ่เลยนะ เกมนี้เกือบต้องยอมให้เขานะครับ แต่ว่าเกมนี้ผม set fight สวยกว่านะ ต้องขอโทษพี่ต้นด้วยนะครับ เกมนี้พอดีผมเอาจริงเกินไปหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้วนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ